โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายสวัสดีใครด้วยสวัสดีใครมาทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel อี จี เอส เอ็กซ์ วัน นะครับ <laughs> ตกใจก็นึกว่าเออเสียงอะไรประกาศว่าอ๋อเป็นประกาศลบรถนะครับเอ้ยมันช่างเหมือนแถวบ้านเราจริงๆเอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel อี จี เอส เอ็กซ์ วัน นะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันกับการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM นะครับทุกคนครับและในวันนี้เนี่ยแอดก็มาอยู่กับประเทศใหม่นะฮะนั่นก็คือประเทศ Justice City Reunion นั่นเองนะครับนี่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับประเทศนี้คือเขามีมานานแล้วแหละนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขากลับมา reunion ใหม่นะครับผมรับรองว่าดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับประเทศนี้นะครับผมและใครที่สนใจนะครับอยากจะลองเข้ามาเล่นเนี่ยนะครับประเทศนะครับเปิดวันพรุ่งนี้นะครับเวลาประมาณสักสองทุ่มนะฮะใครที่สนใจหลังจากดูคลิปแอดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับถ้าชอบระบบหรือว่าชอบการเล่นหรือว่าอยากจะลองมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวแอดจะทิ้งข้อมูลทุกอย่างไว้ทางใต้ล่าง description นะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟนี้นะครับผม Justice City Reunion เนี่ยนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว roleplay นะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ roleplay เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบ สี่สิบ นะครับก็จะเป็นกึ่ง community กึ่ง roleplay นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่หาเซิร์ฟเวอร์เล่นเนี่ยนะครับเหมาะมากๆเลยนะฮะสำหรับคนที่อยาก roleplay ด้วยแล้วก็ต้องการสังคมด้วยนะครับผม หกสิบ สี่สิบ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่โอเคมากเลยและส่วนต่อไปครับก่อนที่เพื่อนๆจะเข้ามาในประเทศเนี่ยนะครับแอร์ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนในส่วนระบบ whitelist นะครับระบบ whitelist ภายในประเทศนี้นะครับผมเป็นการกรอกข้อมูลใน Discord นะครับแล้วก็เข้ามาฟังคำแนะนำนิดหน่อยนะครับผมก่อนเข้าประเทศนะแล้วก็ตอนที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับเข้ามาในประเทศเนี่ยเพื่อนๆจะได้ยินเสียงแอดมินเนี่ยคอยต้อนรับอยู่ตลอดนะฮะซึ่งตอนแอดเข้ามาเนี่ยแอดก็งงเอ๊ะเสียงผู้หญิงที่ไหนมันมาคุยกับกูวะที่ไหนได้เป็นเสียงแอดมินนะฮะซึ่งทุกคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยก็จะได้ยินเสียงนี้ด้วยเช่นกันและเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟนี้นะครับผมรองรับสล็อตเนี่ยสูงสุดถึงสามร้อยสล็อตเลยครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดครับสามร้อยสล็อตเยอะมากนะครับและตอนที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับผมเข้ามาประเทศเพื่อนๆจะเห็นหน้าต่างลักษณะนี้ครับผมก็จะเป็นในส่วนของการประกาศข่าวสารต่างๆครับก่อนที่เพื่อนๆจะไปแต่งตัวเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาซึ่งเพื่อนๆลองดูครับอันนี้ทางประเทศเนี่ยเขาทำการตกแต่งรูปทำรูปให้ใหม่เลยนะครับนี่ก็คือเปิดสอบแล้ววันนี้นะครับผมรับหน่วยงานและประชาชนอย่าลืมอ่านกฎอะไรประมาณนี้อันนี้จะเป็นในส่วนหน้าต่างประกาศนะครับแล้วนี้จะเป็นในส่วนของหน้าต่างข่าวสารว่า New Player ได้อะไรบ้างเขาก็มีช่อง YouTube มี Facebook Fanpage แล้วก็มีในส่วนของช่อง TikTok ด้วยนะฮะรวมถึงเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้าได้เลยแล้วที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือในส่วนของการแนะนำปุ่มครับก็จะเป็นปุ่มคำสั่งต่างๆซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถดูจากเมนูตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะดูที่แอดรีวิวต่อจากนี้ก็ได้นะครับอ่าและส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นพวกระบบงานหรืออะไรอย่างนี้แอดมินเนี่ยเขากำลังอัปเดตมานะครับก่อนประเทศเปิดแน่นอนนะครับในส่วนของพวกระบบงานยันกาชาปองนะครับและส่วนต่อไปครับทุกคนก็จะเป็นในส่วนปุ่มคำสั่งนะฮะซึ่งแอดเนี่ยก็รวบรวมปุ่มคำสั่งคร่าวๆหลักๆมาให้เพื่อนๆดังนี้ครับซึ่ง เอฟ หนึ่ง เนี่ยนะครับจะเป็นโทรศัพท์มือถือแต่ว่าแอดไม่มีโทรศัพท์มือถือเพราะยังไม่ได้ไปซื้อเดี๋ยวค่อยไปซื้อนะฮะและส่วนต่อไปจะเป็น เอฟ สอง ครับเพื่อนๆอุ้ยนี่เป็นกระเป๋า Inventory เหรอโอ้โห เปิดไวนะเนี่ยแอดจะให้ดูความเร็วแล้วก็อัตราความหน่วงที่น้อยมากนะฮะในการเปิดกระเป๋าในกระเป๋าเนี่ยก็จะมีของประมาณนี้ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เพื่อนๆเข้ามาเพื่อนๆจะได้กล่องผู้เล่นใหม่พอเปิดกล่องเสร็จปุ๊บก็จะมีของพวกนี้เข้ามาโอเคแล้วส่วนต่อไปจะเป็น เอฟ สาม นะครับก็คือจะเป็น emote ของทาง Justice City นั่นเองก็จะมีในส่วนของ emote ธรรมดานะครับห้าร้อยยี่สิบ emote ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกดูได้เลยครับแต่ที่แอดชอบที่สุดน่าจะเป็น emote เต้นฮะเพราะ emote เต้นเนี่ยล้วนแต่เป็น emote ใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับนี่ emote ใหม่ๆเจ๋งๆเนี่ยโอ้โหเยอะจริงๆ emote ธรรมดาก็เยอะเหมือนกันนะครับ emote ใหม่ๆเท่ๆนะครับทำท่าทำทางตลกๆอะไรแบบนี้ก็มีเยอะมากเพื่อนๆลองมาเลื่อนดูนะครับห้าร้อยยี่สิบอันเล่นกันให้มือแฉะไปเลยครับ emote นะส่วนต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของ เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า เนี่ยจะเป็นเมนูการถอดเสื้อผ้าถอดเครื่องประดับครับอ่าซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถถอดได้หมดเลยรองทงรองเท้ารวมถึงแว่นตาเอยเสื้อผ้าหน้าผมนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดในเมนูวงล้อตรงนี้ได้เลยนะครับและส่วนต่อไปนะครับผมจะเป็นเมนูในส่วนของ เอฟ เก้า นะครับก็จะเป็นเมนูอุ้มแบบขี่หลังแล้วก็อุ้มแบบคิมิโนโตะแล้วก็อุ้มถ่ายรูปเจ้าสาวเดินไม่ได้นั่นเองนะฮะและ เอฟ สิบ ครับโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดอะไรอยู่เนี่ยมันเยอะมากเลยครับทุกท่านครับราคา economy เนี่ยโอ้โห มีงานเนี่ยแอดว่าไม่ต่ำกว่า สามสิบ นะถ้าให้มองด้วยตาเปล่าเลยนะก็ราคาเนี่ยก็มีตามนี้ได้เลยเพื่อนๆก็สามารถที่จะดูได้ว่าเอ้ยงานแต่ละงานเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างประมาณนี้นะครับทุกคนและต่อไปครับหลายๆคนเนี่ยนะฮะอาจจะสังเกตว่าเอ้ยโอ้โหราคาเยอะขนาดนี้มีของเยอะขนาดนี้เงินจะเฟ้อไหมนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเงินไม่เฟ้ออย่างแน่นอนนะครับและส่วนต่อไปครับจะเป็นปุ่มขอไข่นะครับขอไข่เนี่ยจะเป็นเหมือนการเปิดปิดในส่วนของ ยู ไอ นะครับเพื่อปิดหลอดอาหารหลอดน้ำนอนอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่ไอ้ pop-up ยาวๆพวกนี้เนี่ยมันจะได้ไม่บังเวลาเพื่อนๆไปเล่นหรือเพื่อนๆถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะครับและส่วนต่อไปครับจะเป็นลอลิงลอลิงเนี่ยนะครับจะเป็นการรับของเช็คอินครับเวลาเพื่อนๆเข้ามาในประเทศแต่ละทีเนี่ยก็สามารถที่จะกดรับของในแต่ละวันได้ถ้าแอดเข้ามาวันแรกปุ๊บอ่าแล้วก็เปิดรับเลยนี่ก็ได้เงิน สองพัน นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เข้าบ่อยๆเช็คอินทุกวันเนี่ยยิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่ของพวกนี้จะยิ่งเทพขึ้นเรื่อยๆครับเนี่ยถ้ายิ่งเป็นวันท้ายๆเนี่ยจะมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาในประเทศนี้แล้วเนี่ยนะครับอย่าลืมกดลอลิงเพื่อรับของรายวันกันด้วยนะฮะจะได้ของดีๆติดตัวกันไปและส่วนต่อไปครับขาดไม่ได้เลยปุ่มนี้เป็นปุ่ม Delete Scoreboard ครับซึ่ง scoreboard ทางประเทศดูเอาครับโอ้โห มีทั้ง ไอ ดี มีทั้งคนอะไรอย่างนี้หน่วยงงหน่วยงานนะครับมีครบเลยอ่ะและปุ่มคำสั่งก็จบกันไปนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูของผู้เล่นใหม่ดีกว่าว่าเพื่อนๆจะได้อะไรบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของผู้เล่นเนี่ยนะครับผมจะมีบัตรผู้เล่นใหม่เจ็ดวันนะครับซึ่งบัตรผู้เล่นใหม่ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องกดใช้นะฮะคือมันมีอยู่ในตัวของเราได้เลยระบบเนี่ยมันรู้อยู่แล้วแหละว่าเราเนี่ยมีบัตรผู้เล่นใหม่อยู่ในตัวนะครับมีเวลาเจ็ดวันซึ่งบัตรเจ็ดวันเนี่ยนะครับผมมีสิทธิ์ใช้ตู้เซฟผู้เล่นใหม่เจ็ดวันนะครับแล้วก็เวลาเพื่อนๆเนี่ยรถพังหรือว่าเอารถไปซ่อมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะซ่อมถูกลงอ่านี่ต้องเน้นย้ำเลยนะว่าถูกลงอย่างสมมุติเช่นค่าซ่อมแปดร้อยเพื่อนๆจ่ายครึ่งเดียวและส่วนเงินนะครับผมเงินในตัวเรามีให้ หมื่น แล้วก็ในธนาคารอีก หมื่น นะครับแต่ที่แอดได้ หมื่นสองพัน เพราะว่าเราไปเช็คอินมาเมื่อกี้นั่นเอง และส่วนต่อไปก็จะมีในส่วนของกาชารถเริ่มต้นครับแล้วก็จะมีในส่วนของกาชาผู้เล่นใหม่นะครับแถมให้ สิบ กล่อง ซึ่งในนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีเงินเขียวเงินแดงปูนสายไฟอาหารแล้วก็น้ำนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเราเปิดกาชากันดีกว่าสวยจริงๆนี่มันมีมันมันมีรถแปลกๆด้วยนะคันหนึ่งนะรู้สึกเหมือนจะเป็นรถงานเป็นรถแปลกๆโอ้โหไอ้เต้ารถคันนี้นั่นเองนะฮะโอ้โหตามหลอกหลอนกันไปหลายประเทศเลยทีเดียวอ่าแล้วก็อย่าลืมบัตร reskin นะครับก็มีเช่นเดียวกันสบงสบู่ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราเปิดกาชาผู้เล่นใหม่ดีกว่าเดี๋ยวเราเปิด sample สักสามลูกอ่ามาดูกันได้อะไรบ้าง อันนี้ระบบการสุ่มกาชานะครับก็ถือว่าปกติเลยไม่เร็วไม่ช้านะครับอยู่ในระดับปกติเราได้อะไรเนี่ย black card การ์ดดำเหรอว้าวดีไม่ดีไม่รู้กูเก็บไว้ก่อนครับการ์ดดำนะโอเคเปิดไปเรื่อยๆเลยครับเพื่อนๆ โอเคดูซิมีอะไรบ้าง โอเคเราได้ black card อีกแล้วครับโอ้โหกูได้กี่ใบแล้วเนี่ย black card เนี่ยดูท่าน่าจะต้องเอาไปทำอะไรได้แน่ๆเลยยังไงเดี๋ยวเราจะต้องไปดูพวกตามโต๊ะตามเลเวลครับเปิดต่อเลยดูซิได้อะไรบ้างปีเตอร์ก็อยากเห็น จะได้เหมือนกันไหมจ๊ะอุ้ยได้ซีเมนต์ว่ะโอ้โหช่วงนี้อยากสร้างบ้านพอดีเลยเอาประมาณนี้แล้วกันครับในส่วนของการสุ่มกาชานะครับถ้าเพื่อนๆได้ของดีของ rare อะไรก็อย่าลืมมาบอกแอดด้วยนะจ๊ะมาขิงกันเยอะๆเนาะโอ้โหช่วงนี้โดนขิงบ่อยๆส่วนต่อไปหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเรียนรู้ปุ่มคำสั่งอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมเพื่อนๆมาด้านหลังนี้ได้เลยครับด้านหลังนี้นะครับจะเป็น garage ครับเพื่อนๆถ้าใครอยากรู้ว่าในประเทศนี้มีอะไรบ้างเพื่อนๆสามารถกด P เพื่อดูแผนที่ประเทศได้เลยครับนี่แผนที่ประเทศเนี่ยจะใช้อ้างอิงจากในแบบ จี ที เอ ปกติเลยก็จะมีโซนอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้แอดค่อยไปอธิบายอีกทีนึงแล้วกันนะครับโอเคมีเกาะคาโยยีโคด้วยแล้วอันนี้เนี่ยก็เป็นจุดในส่วนของที่ฝึกซ้อม training นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย garage เขาจะเน้นแบบเรียบๆนะครับผมจะทำให้หน่วงน้อยที่สุดแต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมีครบนะถึง garage จะปรับให้หน่วงน้อยที่สุดเนี่ยก็มีตั้งแต่ห้องน้ำโรงแรมที่นอนนะครับผมมีตู้มีน้ำมงน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหบอกได้เลยว่าครบครันมากๆโอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับจุดนี้จะเป็นในส่วนของตู้เซฟผู้เล่นใหม่ครับก็เป็นตู้เซฟเจ็ดวันที่แอดพูดถึงไปนั่นแหละนะฮะถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีในส่วนของบัตรผู้เล่นใหม่ติดตัวอยู่นะครับก็สามารถที่จะกดเพื่อเปิดเซฟได้เลยนะครับผมซึ่งตู้เซฟผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับที่อยู่ตรง garage ตัวนี้เนี่ยใช้งานได้เจ็ดวันนะครับเก็บของได้ทุกชนิดเลยแต่ถ้าเกิดว่าบัตรผู้เล่นใหม่เพื่อนๆหมดลงไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะไม่สามารถใช้ตู้เซฟนี้ได้จนกว่าเพื่อนๆจะไปขึ้นบัตรตู้เซฟใหม่นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นระบบ เอ ที เอ็ม นะครับอ่ามาดูระบบ เอ ที เอ็ม กันหน่อยเผื่อใครอยากเห็นนะครับมาเพิ่มเติมให้กันโอเคนี่เป็นระบบ เอ ที เอ็ม นะครับมีเงินในธนาคารอีก หมื่น นะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถฝากถอนนะครับรวมถึงโอนได้ด้วยนะครับมี lottery machine นะครับใครที่เป็นสายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคสามารถที่จะมาจัดตรงนี้ได้เลยแล้วด้านในนี้จะเป็นโต๊ะปรุงอาหารนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถ craft อาหารกินเองได้เลยโอเคครับแล้วตรงนี้จะเป็นในส่วนของ shop นะครับผมอ่าเปิด shop มาจะมีโทรศัพท์นะครับอ่าแต่ว่าราคาโทรศัพท์เนี่ยมันอาจจะสูงไปนิดนึงยังไงก็เดี๋ยวรออัปเดตนะฮะในส่วนของราคาโทรศัพท์นะ โอเค แล้วก็มีวิทยุสื่อสารเครื่องเล่นชุดดำน้ำชุดนอนบัตรทำงงทำงานนะครับอ่าเพื่อนๆก็สามารถที่จะซื้อติดตัวไปได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวแอดซื้อบัตรทำงานติดตัวไปสักหน่อยเพราะว่าเรายังไม่ได้มีบัตรทำงานนะนะโอเคครับแล้วตรงนี้ก็เป็นห้องโหนกห้องน้ำอะไรก็ตามแต่เลยนะครับใครที่แบบว่าค่าสมองสมองนะครับผมก็สามารถที่จะเช็คดูได้จากปุ่มขอไข่นะครับและส่วนต่อไปครับแอดจะมารีวิวในส่วนของระบบการเบิกรถครับซึ่งระบบ garage เนี่ยเป็นอะไรที่แอดว้าวมากเลยนะตอนเห็นรอบแรกนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะขายรถจากตรงนี้ได้เลย ถ้าเพื่อนๆมีรถที่ต้องการจะขายเพื่อนๆกด select car แล้วสามารถขายได้ แล้วก็สามารถ transfer รถได้ด้วยนะครับผมโอนไปให้คนนู้นคนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นระบบของรถเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของพวกป้ายทะเบียน engine body ของรถนะครับ status รถว่าเป็นยังไงรวมถึงน้ำมันด้วยนะฮะซึ่งระบบตรงนี้เนี่ยเป็นระบบที่แอดไม่เคยเห็นเลยนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยครับเพื่อนๆ แล้วเวลาเพื่อนๆเนี่ยนะครับมีรถเยอะเกินไปสามารถ search รถตรงนี้ได้เลยอ่ะอย่างเช่นถ้าเป็น Kirby แอดพิมพ์ตัว K ขึ้นไป รถตัวนี้อยู่เลยนะฮะ แล้วถ้าเลือกรถก็กดปุ่ม select car หนึ่งรอบ แล้วก็กดคำว่า spawn car อ่ารถก็จะวาร์ปขึ้นมาแบบนี้เลย โอเคครับ ในส่วนของ garage ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้แอดก็มาอยู่ในแลนด์มาร์คหลักของประเทศนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแลนด์มาร์คเนี่ยจุดของมันเลยก็คือ Market Booth ตรงนี้ครับ ซึ่งแลนด์มาร์คเนี่ยเริ่มจากตรงนี้เลยจะเป็นที่ประชุมนะครับ และส่วนผู้หญิงคนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเมนู teleport ครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถ teleport ไปตามสถานที่ต่างๆ ได้ ก็จะมีในหมวดของโซนเกาะนะครับแล้วก็โซนซ้อมนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถวาร์ปเข้าไปดูตามโซนเหล่านี้ได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีในส่วนของเกาะขอพร รวมถึงเกาะ เอ เอฟ เค ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยแอดไปเก็บภาพบรรยากาศแล้วขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วหมวดโซนซ้อมนะครับก็จะมีในส่วนของ training หนึ่งแล้วก็เป็นโซน boxing นะฮะ โซน หนึ่ง โซน สอง เลยนะครับ และจุดตรงนี้นะครับ ถ้าพูดในภาษาชาวบ้านทั่วไปตามที่ประเทศไทยเราเข้าใจเลยตรงนี้ก็คือเป็นจุดเบิกฝากขายครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะอัปเดตตรงนี้เป็นตลาดนัดก็ได้นะคือเพื่อนๆเคยเห็นป่ะเวลามีคนมาจัดบูธตั้งร้านนู่นนี่นั่นน่ะเขาจะจัดกันตรงนี้เลยนะฮะ มันก็เป็นเหมือนกับตลาดนัดนะเนาะ ก็สามารถที่จะมาตั้งได้นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับ และตรงนี้ครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็น economy ของทาง Justice City นะครับ ซึ่งเราก็กดเข้าไปก็จะมีในส่วนของสินค้าที่เราสามารถนำมาขายได้นะครับผมก็มีเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวแอดจะมาขายให้ดูอีกทีหนึ่งตอนท้ายนะครับ และเดินมาด้านหลังตรงนี้นิดนึงครับ อันนี้จะเป็นตู้เซฟเป็นแบบ white safe นะครับผม ซึ่ง white safe เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่แลนด์มาร์กนะครับผมสามารถเก็บของทั่วไปได้ แต่ไม่สามารถเก็บของผิดกฎหมายได้ เอาละครับเพื่อนๆครับ และที่แอดมาอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นร้านขายรถนั่นเอง ซึ่งร้านขายรถเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาเลือกรถที่ตรงนี้ได้เลยครับอ่าเดี๋ยวแอดกด E เข้าไปให้ดูนะ ซึ่งเขาการันตีมาเลยว่ารถ mod เนี่ยนะครับมีรถ mod ด้วยเช่นกัน อันนี้เนี่ยนะครับจะมีราคาบอกมีการยึดเกาะถนนหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกค่า status พวกเนี้ยถ้าใครที่แบบว่าเออไม่รู้ว่ามันเป็นไงเนี่ยเราสามารถที่จะกดปุ่มทดลองขับได้เพื่อ test จริงๆเลยว่ามันเป็นยังไงอ่าถ้าเกิดเผื่อใครแบบดูกราฟพวกนี้แล้วไม่เห็นภาพนะฮะซึ่งเราเนี่ยจะมีเวลาในการ test ขับเนี่ยประมาณ สี่สิบ วินาทีนะครับอ่านี่ก็จะเป็นรถภายในประเทศนะครับผมอ่าลองดูกันมีรถอะไรบ้างเดี๋ยวแอดจะเลื่อนๆไปเลยนะเอาเป็นว่าถ้าเราเตะตาคันไหนเราก็ค่อยลองคันนั้นครับ อุ้ยอันนี้เป็นรถ mod เว้ยเพื่อนๆ แต่ว่ารถ mod เนี่ยน่าจะเป็น coming soon นะฮะ โอ้โห อ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของรถ mod ต่างๆนะครับโอ้โหมีหลายคันเลยว่ะฮอนดงฮอนด้าโอ้โหเพียบเลยเพื่อนๆสามารถลอง test ขับได้เลยนะกดปุ่มทดลองขับได้เลยครับอ่าเดี๋ยวแอดจะลองเอาสักคันหนึ่งไว้เอาคันที่กูแบบอยากขับมาทั้งชีวิตแต่กูไม่มีโอกาสได้ขับ นี่เจอแล้วโอ้โห โคเวต ซี แปด ของเรานั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราลองทดลองขับนะครับเอาละครับตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของการขับรถนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะลอง test ได้เลยว่ารถเป็นยังไงความเร็วยังไงนะครับถ้าใคร warp มาแล้ว map หาย map โหลดไม่ทันก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะพอดีว่ามัน warp มากระทันหันไงบางทีมันอาจจะโหลดไม่ทันนะครับผมอันนี้เพื่อนๆสามารถ test ความเร็วได้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะมีเวลา สี่สิบ วินะครับเอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้แอดก็มาอยู่ในส่วนของการรีวิวหน่วยงานนะครับซึ่งหน่วยงานภายในประเทศนี้เนี่ยหลักๆเลยก็จะมีหมอตรแล้วก็ช่างนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยแอดจะมาโฟกัสในส่วนของเรื่องช่างกันดีกว่านะครับผมซึ่งหน่วยงานของอู่ช่างเนี่ยนะครับผมเราเนี่ยสามารถที่จะซ่อมรถเองแต่งรถเองได้เลยตามใจเรานะฮะแล้วเขามีสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งครับคือถ้าเป็นหน่วยงานหรือว่าเป็นประชาชนผู้เล่นใหม่อย่างแอดเนี่ยนะครับจะซ่อมรถถูกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็อย่างที่แอดได้บอกไปนั่นเองนะฮะว่าถ้ามีบัตรนี้แล้วเนี่ยจะซ่อมรถถูกลงมีสวัสดิการนู่นนี่นั่นให้ครับและเราเนี่ยก็ไม่ต้องไปกดใช้บัตรผู้เล่นใหม่นะซึ่งถ้าเรามีบัตรในตัวเนี่ยระบบมันรู้อยู่แล้วครับว่าผู้เล่นเนี่ยมีบัตรอยู่ในตัวอยู่แล้วมันก็จะทำการหักให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของอู่ช่างนะครับผมส่วนหมอตรอะไรอย่างนี้ทุกอย่างก็ปกตินะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปดูตาม map ได้เลยนะฮะตรงนี้ตรแล้วก็ตรงนี้หมอนะครับผมซึ่งเท่าที่แอดดูมาเนี่ยนะครับก็บอกได้เลยว่าหมอเนี่ยนะครับผมบริการดีนะครับตำรวจเล่นรู้กฎแล้วเขามีสิทธิพิเศษสำหรับหมอกับตำรวจด้วยนะครับผมซึ่งหมอกับตำรวจเนี่ยนะครับผมแอดก็ได้ยินทางประเทศเนี่ยนะครับเขากระซิบมาด้วยนิดนึงนะครับผมเขาบอกว่าถ้าเกิดใครที่มาเล่นเป็นหมอหรือตำรวจเนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าทำงานดีนะครับผมปฏิบัติงานได้ดีทำหน้าที่ตัวเองได้ดีเนี่ยเขาจะแจกเงิน โอ ซี กับกาชาให้นะครับซึ่งมันก็เป็นกาชาพิเศษเป็นพวกกาชารายเดือนอะไรประมาณนี้แล้วก็แจกเงินจริงๆให้ด้วยซึ่งประเทศนี้เนี่ยนะครับดูแลหน่วยงานดีนะครับผมใครเข้ามาทำงานอย่างจริงจังแล้วเนี่ยไม่ทำงานฟรีอย่างแน่นอนมีค่าตอบแทนให้ทุกอย่างนะครับผมส่วนหลายๆคนนะครับมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะสงสัยว่าไอ้วงวงสีสีพวกนี้มันคืออะไรนะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็คือในส่วนของพื้นที่ของแก๊งนั่นเองนะครับผมซึ่งแต่ละแก๊งเนี่ยนะครับผมก็จะปกครองพื้นที่ต่างๆครับถ้าเป็นในส่วนของวงสีม่วงตรงนี้นะครับก็จะปกครองในส่วนของพวกจุดโซนต่างๆโซนเล่นพนันโซนเล่นบาคาร่าอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของแก๊งที่อยู่ในวงสีม่วงนะครับส่วนถ้าเป็นแก๊งสีฟ้าตรงนี้นะครับผมหรือว่าเป็น Blue Land เนี่ยตรงนี้นะครับผมก็จะดูแลเกี่ยวกับพวกท่าเรือคอยเก็บส่วยตามสถานที่ต่างๆถ้าอย่างเป็นวงม่วงเนี่ยก็เก็บส่วยจากคนที่มาเล่นในส่วนของการพนันเล่นอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถเก็บส่วยได้เพื่อป้องกันความปลอดภัยให้เขาถ้าเป็นในส่วนของแก๊งสีฟ้านะครับผมก็จะคอยดูแลแล้วก็เก็บส่วยพวกคนที่มาเช่าเรือเพื่อที่จะข้ามไปที่เกาะตรงนี้นะครับแก๊งสีชมพูเนี่ยนะครับ Pink Land เนี่ยก็จะดูแลพวกคนที่มาจับปลาแซลมอนหรือว่ามาทำงานพวกนี้นะครับซึ่งงานปลาแซลมอนเนี่ยจะมีราคาที่สูงกว่างานอื่นๆครับก็สามารถที่จะคอยเก็บส่วยคอยเรียกเก็บนู่นนี่นั่นได้ในบริเวณอาณาเขตของตัวเองนะครับซึ่งถ้าใครได้ครองแก๊งตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะควบคุมนะครับผมพวกอพาร์ตเมนต์หรือว่าบ้านเช่าต่างๆได้ที่แต่ละคนก็จะมาเช่าบ้านแล้วก็สามารถที่จะ คุ้มครองแล้วก็สามารถเรียกเก็บตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะเอาละครับเพื่อนๆและส่วนต่อไปนะครับแอดก็จะมารีวิวงานขาวแล้วก็การ process นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยแอดก็มาอยู่ที่งานเก็บไข่ครับถ้าถามว่ารู้ได้ไงว่างานเก็บไข่เงยหน้าขึ้นข้างบนครับนี่เลยโอ้โห โมเดลอะไรมันใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ยซึ่งก่อนที่จะฟาร์มงานเนี่ยแอดต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อนครับว่าภายในประเทศนี้เนี่ยนะครับผมระบบงานเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะครับซึ่งประเภทที่ หนึ่ง ก็คือการเก็บเพื่อ process ปกติครับแล้วก็ทุกๆงานเนี่ยจะมีจุด process อยู่ในที่เดียวกันครับเช่นงานเก็บไข่ไก่ของแอดแล้วก็งานเก็บสับปะรดนะฮะก็สามารถที่จะเก็บแล้วก็ process ได้เช่นเดียวกันนะครับผมและส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นงานเก็บตามเวลาครับเพื่อนๆซึ่งงานเก็บตามเวลาเนี่ยจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ครับอ่าเป็นสัญลักษณ์รูปเวลาแบบนี้ครับผมงานเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการเปิดให้ฟาร์มนะครับผมซึ่งงานเหล่านี้เนี่ยก็เก็บอย่างเดียวนะครับไม่ต้อง process นะครับผมเช่นงานทานตะวันฟาร์มได้ในตอนเช้านะครับแล้วก็งานฟักทองผีนะครับก็จะฟาร์มได้ตอนกลางคืนนะฮะเห็นไหมว่างานเวลาเนี่ยจะมีเพียงแค่ สอง อย่างก็คืองานตะวันตอนเช้า แล้วก็งานฟักทองตอนกลางคืนนะครับและส่วนอันสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของงานที่ต้องใช้เวลาไปเก็บในการทำแต่ละครั้งนะครับหรือว่าเก็บนานขึ้นนั่นเองครับซึ่งงานที่จะเก็บใช้เวลานานกว่าปกติเนี่ยนะครับก็จะมีงานอยู่ประมาณ สอง ประเภท ก็คืองานตกหมึกแล้วก็งานเก็บปลาแซลมอนนะฮะซึ่งไองานแซลมอนเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ land ชมพูนั่นเอง ซึ่งในอนาคตเนี่ยนะครับผมก็จะมีการอัปเดตบัตรทำงานคูณ สอง มาให้ด้วยนะ ยังไงก็รออัปเดตในอนาคตนะครับผมโอเคเดี๋ยวแอดจะมารีวิวงานหลักๆนะครับก็คือในส่วนของงานฟาร์มปกตินะครับก็คืองานเก็บไข่ไก่นั่นเองโอเคลองไปดูซิว่าต้องทำยังไงบ้าง โอเค เก็บไข่ไก่ไปเลย แต่ที่เห็นนี่มันเป็นไก่เป็นตัวเลยนะเนี่ยเอาเอาเป็นว่าเก็บไข่ไก่มาแล้วกัน จับตูดไก่แล้วก็ได้ไข่ไก่มาเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็เก็บไปครับ ซึ่งใกล้ๆเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุด process นะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเดินมาแปรรูปไข่พวกนี้เลยเลยครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเดินไปดูนะโอเคครับตอนนี้ถึงจุด process ไข่ไก่แล้วครับอ่าจะมี เอ็น พี ซี พวกนี้ยืนอยู่ เราก็ทำการกดแปรรูปได้เลยนะครับ หลายๆคนน่าจะเห็นในส่วนของระบบการฟาร์ม แล้วก็ระบบการ process เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของงาน process ปกตินั่นเองครับผม เอาเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของงานที่จะใช้เวลานานกว่าปกตินะครับ นั่นก็คืองานเก็บพวกแซลมอนนั่นเอง ซึ่งโมเดลมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ นี่แล้วก็กดจับปลาไปเลย ซึ่งเพื่อนๆลองดูนะครับว่ามันจะใช้เวลานานกว่าปกติครับ นี่ปีเตอร์กูกระโดดไปตะครุบเลย เปียกหมดเลย ก็ลองดูว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า อันนี้เราต้องรอลุ้นด้วยนะ เมื่อกี้เหมือนแอดจะไม่ได้เลยว่ะไอ้เหี้ยดูจากสภาพแล้วนี่ฮะใช้เวลากว่าปกตินี่ไงโอ้จะดิ้นไปไหนตัวเบ้อเร่อเลยทุกคนครับ พอเราได้ปลามาแล้วเนี่ยเราก็เอามาที่โต๊ะอาหารตรงนี้เลยครับอ่าพอมาตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการกด process ปลาไปเลยนะครับโอเค นี่ครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของเนื้อปลาแซลมอนนะฮะซึ่งเราลองดูว่าเนื้อปลาแซลมอนเนี่ยจะขายได้ทั้งหมด สี่สิบแปด เงินเขียวต่อตัวเลยนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะครับผม เอาเลยครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้แอดก็มาถึง label ของทาง Justice City เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห นี่จะเป็นในส่วนของ Rebel ของทางประเทศนะครับโอเคเราลองไปดูกันมั้งดีกว่าว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับผมโอเคครับชั้นล่างตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นโต๊ะ craft นะครับซึ่งในนี้เนี่ยจะมีในส่วนของโต๊ะ craft ประชาชนรวมถึงโต๊ะ craft ของแก๊งด้วยนะฮะซึ่ง Rebel เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจว่ามันเป็นดินแดนไร้กฎหมายใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาจะเล่นอะไรเนี่ยก็ระวังในส่วนของกฎประเทศกันด้วยนะครับผมซึ่งสไตล์ของ Rebel ในประเทศนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นสไตล์ modern นะครับผมคุมโทนดำขาวสวยงามครับแล้วก็ใน Rebel เนี่ยมันมีตู้เซฟใหญ่ด้วยนะฮะโอเคครับไปดูอีกฝั่งหนึ่งซิมีอะไรเปล่า โอเคครับนี่เป็นตู้เซฟขนาดยักษ์เลยนะครับซึ่งตู้เซฟดำเนี่ยนะฮะจะมีหน้าที่ไว้เก็บของผิดกฎหมายได้แล้วก็เก็บของอื่นๆได้ด้วยครับก็คือสามารถเก็บได้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวต่อไปแอดลองพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับไปดูในส่วนของจุดเล่นคาสิโนกันบ้างดีกว่าอ่ะไปดูว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยครับเอาเลยครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมแอดก็มาอยู่ในโซนเขาเรียกว่าเป็นโซนคาสิโนแล้วกันเออโซนผ่อนคลายด้วยอะไรด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลุ้นดวงเนี่ยก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับในนี้เนี่ยก็จะมีโต๊ะพนันนะครับสามารถเลือกเล่นได้หลายอย่างเลยนะครับผมอ่าอย่างเช่นว่าเป็นส่วนการเดิมพันแล้วกันนะครับผมซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะให้อะไรเป็นอะไรนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแทงเสมอไปเลยเฮียมั่วแล้วกูเอาเป็น สามพัน แล้วกันนะฮะอ่ามาลองลงเดิมพันกันโอเคนี่ฮะเราเดิมพันไปว่าเสมอแต่เราไม่รู้จะเสมอหรือเปล่าเสมอก็เฮียแล้วครับเนี่ยลองโอ้โห player เป็นฝ่ายชนะนะครับอ่าก็เสียเงินไปนะครับผมอ่ะกูก็แทงมั่วๆเลยนะใครสนใจก็ลองเล่นได้นะน้ำเต้าปูปลาก็มีมีเยอะแยะเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็ที่นี่เนี่ยนะครับยังมีในส่วนของโต๊ะสนุกด้วยเห็นไหมเห็นไกลๆไหมอันนั้นเนี่ยเป็นโต๊ะสนุกนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะมาแทงสนุกได้นะฮะใครมีเพื่อนมีแก๊งมีครอบครัวเนี่ยอยากลองมาเล่นดูก็สามารถมาเล่นได้นะครับตรงนี้โต๊ะสนุกส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นที่งัดข้อนะฮะสามารถงัดข้อกับผู้เล่นได้ด้วยแล้วก็มีบาร์บนเรือสำราญด้วยนะครับนี่เรือยอชต์นะลำใหญ่เลยในเฮเราก็เดินขึ้นไปชั้นบนแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นบาร์นะครับผมสามารถที่จะมาสนุกสนาน drink กันได้โซนนี้เนี่ยถ้ามากลางคืนจะแจ๋วมากเลยนะเฮ้ยดูดิเนี่ยมีดีจงดีเจด้วยนะครับผมใครจะมาเต้นมาเปิดเพลงอะไรก็สามารถมาตรงนี้ได้เลยนะครับผมและแอดจะขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับทางประเทศเนี่ยนะครับผมมีในส่วนของสนามแข่งมาให้ตรงนี้ด้วยครับซึ่งเวลาเพื่อนๆอยากแข่งรถเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลื่อนเมาส์มาตรงนี้แล้วก็กด enter เพื่อเข้าร่วมได้เลยมันจะมีสนามแข่งให้เรานะครับซึ่งรู้สึกว่ามันจะมีสองสนามนะฮะก็คือสนามหนึ่งกับสนามสองตรงนี้นะครับผมแต่ว่าแอดจะไม่ขอเข้าร่วมแล้วกันเพราะว่าดูรถแอดดิรถแบบนั้นมันกำนะครับสู้ไม่ไหวเดี๋ยวเอาเป็นว่า อี พี หน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาแข่งรถให้ดูกันแล้วกันนะครับผมเอาเลยครับสำหรับ อี พี แรกก็มีประมาณนี้นะครับผมในการรีวิวระบบเซิร์ฟ Justice City ครับต้องขอบอกก่อนนี้เลยนะครับว่านายกและทีมงานทุกคนนะครับล้วนมีประสบการณ์ในการทำประเทศมาก่อนนะครับผมเปิดประเทศใหม่ไม่ต้องกลัวปิดแน่นอนเปิดกันยาวๆนะฮะใครสนใจก็สามารถที่จะลงเล่นได้เลยแล้วก็นายกเป็นกลางนะครับเพราะเคยทำประเทศมาก่อนใครที่กังวลว่าเอ้ยนายกมาแล้วจะเป็นกลางไหมเอ้ยเล่นแล้วจะเป็นยังไงอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟ Justice City นายกทุกคนเป็นกลางมีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจเข้ามาเล่นสามารถมาเล่นกันเยอะๆได้เลยนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ปีเตอร์ลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอหน้าวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ